สวัสดีครับสำหรับการลบพื้นหลังหรือฉากหลังในภาพด้วย Adobe Photoshop สองพันยี่สิบห้า ถือว่าทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะลองมาเรียกใช้คำสั่งลบพื้นหลังที่อยู่ในบานหน้าต่าง Discover ขึ้นมาใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งบานหน้าต่าง Discover สามารถเรียกขึ้นมาใช้ได้ สอง วิธีครับ วิธีที่ หนึ่ง ก็คือการใช้shortcut Control F ครับ หรือวิธีที่ สอง สามารถไปคลิกที่เมนู Help แล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง Photoshop Help ครับ บานหน้าต่าง Discover ก็จะปรากฏขึ้นมา ในกรณีที่เขาเปิดแท็บงานใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถปิดหรือสลับไปทำงานกับแท็บของชิ้นงานที่ต้องการได้ ตรงนี้ผมจะปิดแท็บนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าได้คลิกเลือก layer ของวัตถุที่ต้องการลบพื้นหลัง เช่นตอนนี้ผมก็จะคลิกไปที่ layer Object นะครับ หลังจากนั้นถ้ามีปุ่ม Refresh สีฟ้าปรากฏขึ้นมาแบบนี้ก็คลิกไปที่ Refresh นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่าปุ่ม Apply ก็จะพร้อมใช้งานนะครับ เราก็เพียงแค่คลิกไปที่ปุ่ม Apply ครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดหน้าต่าง Discover ไปก่อนนะครับ ถ้าดูจากผลงานก็อาจจะมีจุดเล็กๆ น้อยๆบางจุดที่ต้องเก็บตกบ้างนะครับ เช่น พื้นที่จุดสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ยางลบหรือ Eraser Tool ลบออกไปนะครับ กดแป้นตัว E ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือและก็วิธีการที่ช่วยร่นเวลาในการทำงานได้พอสมควรนะครับ ยังไงก็ลองเอา guideline นี้ไปประยุกต์ใช้งานกันดู แล้วก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ